สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty อยู่กันที่ซอยตรอกบ้านใหม่ ตำบลบ้านใต้ อำเภอเมืองกาญจนบุรี เป็นบ้านพร้อมที่ดินที่จะแอบกระซิบว่าบ้านหลังนี้พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าแบ่งขายทั้งหมด สองโฉนดค่ะ จะซื้อเพื่ออยู่อาศัยก็ได้ หรืออยากซื้อเพื่อลงทุนก็ดี มาเริ่มกันที่ฝั่งขวากันก่อนค่ะ ที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย ด้านหน้าจะมีที่จอดรถแบบนี้ค่ะ เข้ามาด้านในก็จะเจอกับโถงที่มีที่กั้นแบ่งส่วนไว้แล้วแบบนี้ มีห้องที่กั้นไว้เพื่อความเป็นส่วนตัว เหมาะจะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็น่าสนใจนะ ด้านหลังมีช่องไว้สำหรับเก็บของค่ะ บันไดขึ้นไปชั้นสอง และห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ ขึ้นมาชั้นสองจะมีห้องนอนทั้งหมดสองห้อง ห้องนอนแรกจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ หันหน้าไปทางหน้าบ้านแบบนี้ และห้องนอนที่สอง ชั้นนี้มีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องค่ะ มาต่อกันที่อีกฝั่งเลยค่ะ ฝั่งนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่อยากลงทุน เพราะว่าโครงสร้างด้านในเนี่ยแบ่งออกเป็นห้องๆไว้ทั้งหมดหกห้องนะคะ แต่วันนี้เราอาจจะพาดูได้แค่ห้าห้อง เพราะว่าอีกห้องเนี่ยยังมีคนเช่าอยู่ ซึ่งแต่ละห้องนะคะจะมีห้องน้ำแล้วก็หน้าต่างในห้องไว้อยู่แล้วค่ะ รับรองว่าไม่อึดอัดอุดอู้แน่นอน และนี่ก็คือห้องแรกค่ะ ห้องที่สอง ห้องที่สาม ห้องที่สี่ ห้องนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าห้องน้ำก็จะแยกโซนไป แล้วก็มีโซนหลังห้องด้วยค่ะ จะไว้ตากผ้าก็ได้ และก็ห้องที่ห้าก็มีโซนหลังห้องเหมือนกันค่ะ จะซื้อเหมาทั้งสองฝั่ง หรืออยากจะซื้อแยกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ สนใจติดต่อ Postperty ได้เลย